ผ่านละ
ไม่งั้นผมจะดูดน้ำมันในถังรถพี่แล้วแบ่งกันกิน
ซึ่งโดรนนะโดรนเนี่ยผู้บังคับเนี่ยสามารถขับรถยนต์ได้ อยู่บังคับบนรถยนต์ได้แล้วก็ไม่ต้องยืนอยู่กับที่ก็ได้นะครับตัวตัวนะครับเขาจะทำการล็อก จี พี เอส ถ้าหลุดสัญญาณเนี่ยโดรนเนี่ยจะกลับมาอย่างที่ที่ปล่อยที่แรกนะครับที่ปล่อยที่แรก เนี่ยมันไปที่หัวเขาเนี่ยครับมันไปที่เขาวิโต้เนี่ยลำเนี้ยเนี่ยมัน
ที่มีทหารคอมเมนต์ว่าขึ้นตรงเขาเขาอีโต้สามลำเขาเห็นตอนขึ้น
อ่าเนี่ยครับเขาวิโต้แน่ๆครับ
เขาอีโต้
เขาวิโต้แน่นอนครับเนี่ย
ปล่อยตรงเขาอีโต้
เนี่ยเขาวิโต้แน่นอน เนี่ยครับบินมาเขาวิโต้แล้วก็บินช้าครับเขาวิโต้แน่นอน
ทำไมโอโมไม่อ่านคอมเมนต์ที่ดี
โมโมเตรียมกล้อง โมที่ว่าบินมาทางนี้เตรียมเตรียมเตรียมของ ที่ว่ากลับมาว่ะ ไอ้ลำนี้ถ้าส่องน่าจะเห็นนะครับ เข้าใกล้ก่อนให้ให้เข้าใกล้ก่อน ให้เข้าใกล้ก่อนนะครับ
ฮัลโหล อยู่ริมสามสี่ลำ
ฉีกไปแล้วว่ะเบนซ์ เบนซ์ฉีกไปแล้วว่ะ
เข้ามาเร็ว
ข้างหน้าน่ะข้างหน้าน่ะลูกน้องมันเห็น แปดลำ
อ๋อ
แปดลำแล้วลงต่ำ
มากี่วันแล้วคะเนี่ย
นี่วันนี้วันที่สาม
วันที่สามมันเหรอคะ
วันแรกมาลำเดียว
อ๋อแล้วพี่ก็แจ้งใช่ไหมคะ
ฮะ
แจ้งทหารหรือว่ายังไงหรือใครเป็นคนแจ้ง
ก็ หน่วยทหารเขาตามมันมา
อ๋อ
มันลงมันลงที่ คลังอาวุธ ของร้อยต่อถอ
เหรอ
ใช่สี่ลำดับไฟลงที่
ลงเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็ตามมาตรงนี้เลยเนาะ
แล้วก็ตามมาของเมื่อวานนี้นะวันนี้เมื่อวานเนี้ย เขาตามมามาโผล่อยู่เนี่ย ตรงนี้แปดลำแต่คาดว่า น่าจะเกินสิบเพราะว่าหลังจากแปดลำกระจายไปแล้วก็ยังมีวิ่งมาอีก
อืม
แต่แต่เราก็เดาไม่ได้มันอาจจะวิ่งวน
ค่ะ เห็น แล้ววันนี้เขาเห็นกันกี่ลำไม่ทราบ
อ่า เมื่อกี้เจ๊นั้นบอกว่า เจ็ดลำเพราะว่าเจ๊เขาอยู่หน้าใช่ไหมมันจะออกมาจากหัวเขาอิโต้ทีละลำทีละลำ
อืม
แต่เบื้องต้นผมเห็นชัดๆเลยก็คือเมื่อกี้ผมเข้าอยู่หนามบินเนี่ย
อืม
คือไอ้ลำนี้พ้นไปแล้วมีอีกลำหนึ่งมาและอีกลำหนึ่งตามมาคือที่ชัดๆคือสามลำแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันวนหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าทางหน่วยทหารเขาแจ้งผมมาว่า อ่าเขาโทรมาประสานกับผมว่า ทราบจุดลงไหมเขาบอกว่า มันวนที่ อ่า ค่ายปืนมันไปวนที่ค่ายปืนแล้วมันก็มาร้อยละวอ แล้วมันเข้าร้อยต่อถอ แล้วค่ายทางเขาอิโต้แล้วมันต้องวนมานี่
เหมือนกับมันสำรวจตามค่ายทหารไหมฮะอย่างนี้
ถ้าแน่นอนอยู่แล้วครับ
เนาะเขาใหญ่เลยเหรอ
คือเส้นทางมันวิ่งผ่านมาเรามองเนี้ยเรามอง คาดคะเนว่าจะมาบุกคืนก่อนมาเขาอิโต้ช่วงหัวเขาอิโต้มา
ฮะ
แต่วันนี้มันเลยเขาอิโต้มันออกจากลายมันคล้ายๆลายมาจากลายเขาใหญ่
อ๋อ
วันเนี้ย
วันนี้เขาใหญ่เนาะ
แต่ไม่รู้ว่าจุดไหนมัน วิ่งคนละลายกับเมื่อวานนี้
อืมคนละลายกับเมื่อวานนี้ แสดงว่ามันเปลี่ยนจุด
ไม่แน่ใจ แต่มันวิ่งผิดลายคนละลายกับเมื่อวาน
อืม
มันก็วิ่งเฉียวๆมานี่เฉียวมหาลัย
ยังไงนะวิ่ง
ก็วิ่งผ่านมาลายเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อ๋อบินต่อกันเลยนะ
อีกสามนาทีก็มาอีกลำหนึ่ง
สามนาทีลำเลยเหรอ
ประมาณ
ลุงเห็นทีเรียงกันกี่ลำ
ประมาณเจ็ด
เจ็ดลำนะเรียงกันเป็นแถวเลยนะ
ก็เรียงกันห่างกันสามนาทีสามนาทีเนี่ยประมาณเจ็ดลำก็มีชุดสุดท้ายแหละที่ว่าสามลำสุดท้ายมันจะ ไม่ห่างกันมากครึ่งนาที
ค่ะ
นอกนั้นมันจะวิ่งวนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
น่าจะโซนหัวเขาเขาอิโต้
อ๋อ
วันนี้รู้สึกจะมาจากโซนนู้นถัดไปเขาอิโต้
ก็ เมื่อเย็นนี้คนมาดูกันเยอะไหม
ปกติ
เหรอ
เหมือนเจ้าเดิมๆ วันนี้เปลี่ยนทางมาทางดิน
ครับ
คนละลายกับเมื่อวาน
ที่ที่เขามาดูมาดูตรงไหนกันนะที่เขาวันนี้เขามาดูตรงจุดไหนกัน
ก็ดูที่จุดนี้
จุดเดิมใช่ไหม
จุดเดิม
สนามบินเนี่ยเนาะ
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ดู สนามบิน เขาห้ามเข้ามันเข้าไม่ได้ ไม่รับอนุญาตห้ามเข้า
สนามเมื่อกี้นี่ใช่สนามบินไหมที่เขาดูดูกันอ่ะหรือเขาเรียกอะไร
ศูนย์กีฬาตรงนี้
อ๋อสนามกีฬาใช่ไหมตรงนั้นเรียก
กีฬา
อ๋อตรงนั้นเขาเรียกสนามกีฬา
โดมโดมแดง
โดมแดงค่ะ
สนามกีฬา มันจะเป็น
แต่ลุงนี่เห็นทุกวันเลยนะเห็นทุกวันเลยไหม
มาก็เห็นทุกวัน
เห็นทุกวันเลย
กลางคืนผมเข้าได้สองวันเห็นสองวันมาสองวัน
อ๋ออันนี้มาเพิ่งมาได้สองวันไอ้เพิ่งมาเข้าเวรได้สองวัน
เข้ากลางคืนได้สองวัน
อ๋อ
แต่วันนี้
แต่ที่เขาเล่าเล่ากันมากี่วันละ
สามสี่วัน
สี่วันนี้เนาะ
สี่วัน
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไหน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 
อันนี้เลยน่าจะเลยเนี่ย
นะ
เนี่ยใช่เนี่ย
โอ้เราสุดยอด เหรอ
อืม
ไหนโอ้จ้ะ เหรอนั่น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  โอ้โหสุดยอด
ไปที่ไหนมา
วิ่งเลยไป
มันขึ้นตรงนี้เยอะ มันจะขึ้นช่วงนี้เลย เนี่ย เนี่ยขึ้นช่วงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยมันมีโดรนจริงๆด้วย มันมีโดรนจริงๆด้วยตอนนี้ก็คืออยู่ แถวแถว บินไปทางโซนทางบ้านสร้างอ่ะ คลองโพอ่ะตอนเนี้ย ลักษณะ เป็นการบินต่ำ เออมันมีจริงอ่ะ
โน่น
มันไปหยุด
โน่นอีกลำนึงโน่นโน่น
เอายัง นู่นอีกลำหนึ่งเอานู่นลำกันเข้าไป
เออนั่น
ไอ้นั่นสวนสวนอ่ะสวนวิ่งสวนกันเลยสองลำเห็นไหมน่ะ
ลำที่สอง
นู่นนู่นนู่น
โน่นทางโน่นอีกลำนึงเออนั่นลำที่สาม
เออมาอีกลำแล้วนี่นี่นี่
โน่นลำที่สาม
นี่ แต่อีลำที่สวนลำแรกหาย
เออหายมันสวนสวนกลับไปหายหรือมันวนกลับมาวะ
เออ เลเซอร์ด้วยอะไรครับ
อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง
ปั๊บ เฮ้ยวนกลับนู่นเฮ้ยเลี้ยวแล้วเห็นไหมน่ะ เออมันเลี้ยวนี่วะไอ้เหี้ยนั่นไอ้ดำนี่แม่งเลี้ยวว่ะ
ลำเมื่อกี้เนี่ย มันเลี้ยวมานี่เลี้ยวไปโน่นวะ
เลี้ยวโค้งไปนู่น
ครับตอนนี้หมู่แปดบ้านประเทศนะครับวันที่สี่นะครับช่วงเวลา เกือบสามทุ่มนะครับ เห็นโดรนอยู่ หนึ่งสองสี่ลำนะ เนี่ยสี่ลำเนี่ยครับเนี่ยวนอยู่นี้ครับหมู่แปดบ้านประเทศนะครับ นี่ครับอำเภอพญาคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมอยู่หน้าบ้านยังเห็นวนหลายรอบนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ถ้ามองไม่ผ่านกล้องก็จะเห็นอยู่สี่ลำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ นะครับ เนี่ย โอ้ไปทางนู้นอีกหลายลำเห็นเห็นเรื่อยๆอยู่ เนี่ย นะครับ
มันไม่ใช่ดาว
แต่เป็นจุดเป็นจุดนะครับ นะครับ บางลำนิ่งนะครับบางลำก็วนนะครับ นี่ครับเจอโดรนที่หมู่แปดบ้านประเทศตำบลหนองแก้วนะครับ เนี่ยครับนิ่งอยู่ครับไม่ใช่เครื่องบินนะครับเนี่ย ผมเห็นวนสองรอบแล้วเนี่ยครับที่กระพริบนะครับ ทำไงดีครับ เนี่ยครับ นี่ครับที่กระพริบนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับกระพริบอยู่ครับ นะครับที่กระพริบนะครับ วนวนไปวนมาอยู่นี่ครับ เนี่ยครับ นิ่ง ไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับอยู่ประเทศนี่ครับ หมู่แปดนะครับ สองลำครับที่เห็นสองสามแล้วครับสามลำครับ เอาไงดีครับเนี่ยนี่นี่ครับตอนนี้อยู่หมู่แปดนะครับ นี่ครับกระพริบอยู่นี่สามลำครับอยู่หมู่แปดบ้านประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ เกือบสามทุ่มครับตอนนี้นี่ครับยังบินอยู่ครับ ตอนนี้เห็นอยู่สองลำเขาวนอยู่ครับตอนณขณะนี้ครับเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไฟกระพริบอยู่นี่ครับ นี่ครับ สามลำครับ
เผลอๆดูนู่นลำหนึ่งนู่นนู่นน่ะ
นู่นไงนู่นไง
มันบินกลับมาแล้วเนี่ย มันบินกลับมา
โดนโดน โดนอ่ะหนูถ่ายเห็นอยู่นี่ ไอ้สิบหกถ่ายเนี่ย โดน มันมีสองลำไหมเนี่ย เครื่องบินอะไรจะอยู่นิ่งแท้
ยิ่งไกลไปยิ่งเปลืองหรือเปล่า
เมื่อกี้แม่งบนจากบนงงไงนะ
ใครเขาบอกห้ามบินห้ามบินมา มาบิน มันมีกลับเนี่ยโดน
ใช่โดน
ดาวเทียม
ตำรวจโอ้ยที่จุดนั่นน่ะจะเป็นทุ่งยาวหรือเปล่า
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับมี บางสภ.นะครับได้รับรายงานว่าพบโดรนในพื้นที่นะครับพบโดรนในพื้นที่นะครับก็เราก็ได้ดำเนินการนะครับจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบนะครับแล้วก็ติดตาม ข้อมูลนะครับรายงานในส่วนของกรมนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนของ จังหวัดปราจีนบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ได้มีหนังสือสั่งการนะครับซึ่งเป็นไปตามกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งได้ทำแผนรองรับเรื่องนี้นะครับคือแผนปฏิบัติการรองรับเรื่องเกี่ยวกับในภาวะผู้ไม่สงบใน ชายแดนไทยกัมพูชานะครับหรือแผนการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของโดรนนะครับก็ได้มีข้อ ข้อสั่งการทุกจังหวัดพื้นที่เรียบร้อยนะครับก็คือห้ามมิให้ผู้ใดนะครับบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกหรือโดรนเนี่ยแหละครับว่า ในทุกวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับว่าทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรในของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับห้ามขึ้นโดยเด็ดขาดนะครับใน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 ช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเรื่องที่สองนะครับในส่วนของประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้มีประกาศเตือนนะครับว่าผู้ฝ่าฝืนนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บหนึ่งนะครับพระราชบัญญัติการเดินอากาศนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารนะครับเมื่อกรณีตรวจพบนะครับก็จะมีอำนาจในการทำลายอากาศยานจากภาคพื้นดินได้นะครับอันนี้เป็นไปตามพรบว่าด้วยการปฏิบัติต่ออากาศยานที่กระทำผิดกฎหมายนะครับหรือหน่วยงานความมั่นคงของรัฐที่ได้รับมอบหมายเนี่ยตรวจพบก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับอันนี้คือประกาศของท่าน ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของประชาชนนะครับกรณีที่มีการพบเห็นมีการขึ้น กระทำผิดอย่างนี้นะครับก็ขออนุญาตว่าผู้พบเห็นนะครับท่านสามารถจะแจ้งได้ตามช่องทางดังนี้นะครับที่มทบหนึ่งสองนะครับที่เบอร์ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ ศูนย์ ถึง สองครับ
ค่ะ
หน่วยที่สองนะครับพลรสองรอ เบอร์เอ่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม แปดครับ ส่วนที่สามนะครับที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ครับแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหมายเลขศูนย์ สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปดครับนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของการใช้โดรนในปัจจุบันนะครับก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประชาชนนะครับที่รับฟังเกี่ยวกับข้อกฎหมายและข้อบังคับนะครับเพื่อความปลอดภัยในการที่จะป้องกันให้ท่านเนี่ยไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือความมั่นคงของชาตินะครับเรื่องแรกนะครับเมื่อท่านมีโดรนนะครับท่านจะต้องดำเนินการไปขึ้นทะเบียน กรณีที่ไม่ขึ้นทะเบียนโดรนนะครับ ก็จะต้องโดนถูกดำเนินคดีนะครับซึ่งซึ่งโดรนที่ต้องขึ้นทะเบียนนะครับก็จะเป็นโดรนประเภทที่ว่าต้องมีกล้องบันทึกภาพทุกกรณีเนี่ยบันทึกภาพเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนหมดสองคือโดรนที่มีน้ำหนักตั้งแต่เกินสองกิโลขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องขึ้นไปเนี่ยคือต้องดำเนินการหมดนะครับหน่วยที่ขึ้นทะเบียนนะครับคือสำนักงานการบิน ก็อีกอันนึงนะครับที่ต้องขออนุญาตก็คือ กสทช.นะครับสำหรับการเรื่องของการใช้ความถี่วิทยุของโดรนนะครับบทลงโทษนะครับกรณีที่ตัวท่านดำเนินการนะครับไม่ขึ้นทะเบียนนะฮะก็คือ กรณีไม่ขึ้นทะเบียนนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับกรณีกสทช.นะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือจำคุกไม่เกินห้าปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้มีโทษนะครับดังนั้นเนี่ยที่โดรนบินเถื่อนบินอะไรนะครับท่านต้องไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าโดรนคันนี้มีการดำเนินการขึ้นทะเบียนถูกต้องสองนะครับเรื่องของการบินในพื้นที่ห้ามบินนะครับพื้นที่ห้ามบินหรือพื้นที่อันตรายต่างๆนะครับเช่นบริเวณใกล้สนามบินนะครับรัศมีเก้ากิโลเมตรจากสนามบินนะครับพื้นที่ราชการหรือพื้นที่สำคัญหรือพื้นที่ควบคุมต่างๆหรือพื้นที่ที่มีการประกาศตามที่เอกสารที่แจ้งไปก็คือจังหวัดปราจีนบุรีทั้งจังหวัดนะครับบทลงโทษนะครับท่านต้องเอ่อจะมีโทษปรับสูงสุดถึง สองแสน บาทหรืออาจจะถูกยึดโดรนได้กรณีที่เป็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวนะครับอาจจะมีการพิจารณาถูก ส่งกลับประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการกระทำผิดกรณีที่เราพบว่าในกรณีที่มีการเจตนา หรือมีความประพฤติพฤติการที่ร้ายแรงเช่นเป็นโดรนที่สอดแนมหรือจารกรรมข้อมูลลับนะครับบินเหนือพื้นที่ทหารพรมแดนอะไรต่างๆนะครับกรณีพิเศษเนี่ยโดยโดยเฉพาะการติดติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเช่นกล้องอินฟราเรดหรือเครื่องดักฟังต่างๆนะครับซึ่งจะส่งผลต่อเรื่องของความมั่นคงนะครับกรณีนี้ถ้าเราตรวจพบนะครับโทษหนักนะครับจะถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราหนึ่งสองสองวงเล็บสามแล้วก็พรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประชาชนนะครับณขณะนี้ก็เป็นช่วงของภาวะการดูแลความเรียบร้อยพื้นที่ส่วนหลังดังนั้นเนี่ยขอให้ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนนะครับว่ากรณีที่มีโดรนนะครับขณะนี้ก็ประกาศห้ามขึ้นแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วได้ทราบมีรายงานการจับกุมไหมคะ อย่างไรไหมคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับว่ากำลังติดตามว่าแล้วก็แล้วก็สร้างมาตรการนะครับเชื่อว่า ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีฝ่ายปกครองและฝ่ายทหารนะครับจะดำเนินการสร้างมาตรการนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไปก่อนเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดการมีการตรวจพบทีหลังอาจจะโดน มีการโทษนะครับคนผู้กระทำความผิดนะครับ
ค่ะ ขอทราบทราบชื่อและตำแหน่งท่านนะคะ
ครับผมพันตำรวจเอกประสงค์สนิททิพย์วานิช
ฝ่าฝืนการบินโดรนนะครับนับตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้มีประกาศ ห้ามบินโดรนทุกกรณีนะครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบในจังหวัดปราจีนบุรีเราพบว่าตั้งแต่วันที่สามสิบนะครับก็มีผู้คนพบเห็นการบินโดรนนะครับ จำนวนประมาณทั้งสอง สองลำในพื้นที่ของอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี หลังจากนั้นเนี่ย ก็มี การการพบเห็นเพิ่มขึ้นนะครับใน หลายพื้นที่อาทิเช่นในพื้นที่ของอำเภอเมือง อำเภอประจันตคามซึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยพบโดรนบินต่อเนื่องนะครับแล้วก็จำนวนหลายลำใน พื้นที่บริเวณใกล้ กับชุมชนแล้วก็ใกล้กับพื้นที่ตั้งของหน่วย ทหารซึ่งเรามีทั้ง มณฑลทหารบกที่สิบสองแล้วก็ กองพลทหารราบ ที่สองรักษาพระองค์นะครับรวมทั้งหน่วยปืนหน่วยม้า ต่างๆใน ในสังกัดของกองทัพบก ก็ ในส่วนของมาตรการต่างๆนะครับทางจังหวัดเองก็ได้ แจ้ง เป็นหนังสือนะครับไปยังหน่วยงานต่างๆรวมทั้งในอำเภอทุกอำเภอ ที่จะให้เข้มข้นกับมาตรการหนึ่งคือแจ้งการรับรู้ไปยังพี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้ใช้โดรนนะครับอันที่สองก็คือช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลแล้วก็ถ้าพบเห็นก็ให้แจ้งเจ้าที่บ้านเมืองโดยโดยทันทีนะครับอันที่สามเนี่ยณขณะนี้ทางจังหวัด ในฐานะกรมนจังหวัดนะครับก็ได้ประสานกับหน่วยความมั่นคง แล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัด ในการที่จะ ประสานข้อมูลไปยัง สำนักงานกสทช.ซึ่งพื้นที่รับผิดชอบกสทช.ทางเขตนี้คือเขตสิบสี่ ซึ่งได้ประสานงานเพื่อจะขอข้อมูลสำหรับผู้ครอบครอง โดรนในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่ามีใครบ้างในการที่จะเข้าไปตรวจสอบ เชิงลึกนะครับว่ามีการ ได้นำโดรนขึ้นไปบิน ฝ่าฝืนประกาศของ สำนักงานการบินพลเรือนในประเทศไทยหรือไม่อย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนว่า ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับในเบื้องต้นยังไม่พบว่าเป็น โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับที่เป็นอันตราย แต่อย่างใดนะครับในเบื้องต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางจังหวัดจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคง จะเข้มงวดกวดขันรวมทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ งดในทุกกรณี และถ้าพบเห็นต้องแจ้งเบาะแสโดยทันที เราจะเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้นทันทีครับนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมร่วมกันนะครับโดยท่านแม่ทัพน้อยที่หนึ่ง ประชุม มาที่ทางกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนะครับก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีผู้แทนของมณฑลทหารบกที่สิบสองผู้แทนของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับแล้วก็หน่วยงานปกครอง รวมทั้งปภ.แล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะครับมาประชุมร่วมกันและหลังจากเลิกประชุมทางไกลแล้วเนี่ยในส่วนของจังหวัดโดยกอรมนจังหวัดซึ่งเป็นผู้ประสานงานหลักนะครับก็จัดประชุมต่อ แล้วก็มอบหมายภารกิจโดย เมื่อวานนี้ ทาง หน่วยงานความมั่นคง ก็ได้ ระดมนะครับบูรณาการกำลังทุกภาคส่วน แล้วก็ กระจายกำลังกันออกไป พิสูจน์ทราบนะครับตั้งแต่ช่วงเย็น รวมทั้งการทดสอบการใช้ เครื่อง สำรวจดักจับ โดรนนะครับ สำหรับเครื่อง แอนตี้โดรนเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เรายังไม่มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับศูนย์การหัวหน้าศูนย์การโดยเฉพาะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด จังหวัดปราจีนบุรีก็ กำลังหาแนวทางในการที่จะ จัดให้มีโดรน แอนตี้โดรนนะครับ เพื่อที่จะสกัดการบินโดรน ฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็นำตัวผู้ทำผิดมาลงโทษครับ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าที่ว่าท่านสส ที่ได้ลงโพสต์ไปว่า เป็นการทดสอบของทาง ทหารแต่ทำไมทางทหารยังไม่ออกมาชี้แจงไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะ
ครับเท่าที่มีการ พูดคุยประสานงานกับฝ่ายความมั่นคงคือด้านทหารนะครับ ยังไม่มี หน่วยงานใดนะครับที่ ออกมาแจ้งนะครับว่า เป็นเจ้าของโดรน เพื่อภารกิจ เหล่านั้น ก็ขอตรวจสอบนะครับ เนื่องจากว่า ผมเชื่อว่าการสั่งห้ามบินโดรนนั้นเนี่ยต้องถือปฏิบัติทุกหน่วยครับไม่มียกเว้น โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกนะครับเพราะฉะนั้น การดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยยังไม่ได้ตัดอำนาจผู้ว่าการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือมาตรการของทางจังหวัดแล้วหรือท่านจะมีข้อเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะ พิสูจน์ทราบให้ได้ว่า ใคร เป็นผู้ทำให้มันเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองนะครับ ก็อยากจะวิงวอนไปถึงพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ก็ขอให้ ได้ ไม่ตระหนกตื่นตระหนกไม่ตื่นตระหนกนะครับไม่ ตื่นตระหนกจนเกินเหตุกับอันที่สองก็คือ ต้องช่วยกันระมัดระวัง ถ้อยคำต่างๆนะครับที่จะออกมาสร้างความวุ่นวาย สร้างความตระหนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อมั่นนะครับว่าภาครัฐเนี่ย ไม่ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงก็ดีหรือหน่วยงานด้านความรักษาความมั่นคงภายในตลอดจน เจ้าที่ตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้พี่น้อง